ขอสอบถามข้อสงสัยหน่อยค่ะเรื่องเกี่ยวกับการเป็นโสดาบันค่ะอันนี้ที่บ้านนะคะเลี้ยงหมาค่ะก็ต้องอาบน้ำให้สุนัขทุกสัปดาห์แล้วก็ต้องใช้พวกน้ำยาที่มันต้องฆ่าเห็บหมาแล้วบางทีมีเห็บหมาก็ต้องดึงออกอย่างเงี้ยจะขัดต่อความเป็นโสดาบันไหมคะ
อืม อืม อ่า อืม อืมอืมอืม ขาดทะลุด่างพร้อยใช่ไหม ก็ <coughs> เวลาเห็บยมดึงมาเนี่ยอย่าไปวางจิตว่าฆ่าหนึ่งนะ เอามันไปปล่อย ดึงมันมา ใส่กระโถนไว้แล้วไปปล่อยมันตามป่าตามเขาอะไรก็ไปนะปล่อยมันนะ ก็ อีกมุมหนึ่ง นะ การที่ ศีล คือข้อประพฤติกายวาจาโยมยังบกพร่องเนี่ย สิ่งที่พระศาสดาให้มาทดแทนคืออะไร การเห็นอริยสัจสี่ นะ ทานการให้ทานโดยวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ นะ เวลาบรรลุธรรมเนี่ยบรรลุแค่ ปัจจุบันนะ ขณะจิตนะเวลานี้ เวลาปัจจุบันโยมนั่งสมาธินั่นคือโยมมีโอกาสบรรลุได้ถึงอรหันต์จริงไหม สิ่งที่โยมทำมาจะเป็นอะไรไม่รู้ล่ะ แต่ณวินาทีนี้ปัจจุบันนี้ จิตโยมตั้งมั่นเป็นสมาธิ ศีลบริบูรณ์แล้ว นะสมาธิบริบูรณ์ ถ้าโยมเห็นเกิดดับปัญญาบริบูรณ์แล้วอินทรีย์โยมได้โยมหลุดพ้น อย่างอื่นไม่เกี่ยวเลย พระพุทธเจ้าให้ดำรงปัจจุบันทำปัจจุบันอยู่ปัจจุบันแค่นี้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ฉะนั้นเวลาจะตายอย่าไปกังวลเรื่องอดีต อดีตไม่กังวลอนาคตไม่กังวลโยมอยู่ปัจจุบันพวกเนี่ย พร้อมเป็นอรหันต์เลย ทุกอย่างมันมาอยู่ที่จิตดวงเดียว นะณปัจจุบัน ถ้าโยมดำรงอยู่ ในปัจจุบันที่เป็นกองกุศล อานาปานสติ ขณะนั้นศีลสมาธิปัญญามันครบของมัน เวลาครบเนี่ยวัดกันที่วินาทีในปัจจุบัน นะ แต่ถ้าโยมไปเกี่ยวอดีตเกี่ยวอนาคตมาเมื่อไหร่เรียบร้อย วิญญาณเคลื่อนแล้ว นะ เราก็ฝึกอย่างเงี้ยฝึกอยู่ เพราะอกุศลมันไม่แค่เห็บหมัดหรอกโยม มันเยอะแยะวาจาเพ้อเจ้อส่อเสียดคำหยาบอะไรต่ออะไรมันเยอะมากเลย มันมีเรื่องให้เราไปอบายเยอะไง ไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นแค่ช้อยเดียว นะ แล้วเวลาผู้ที่ยังทุศีลเนี่ยพระศาสดาให้ไปแก้ด้วยอะไร <coughs> ให้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร ให้แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ให้ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย ให้รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ เนี่ย อันเนี้ยรอดอันเนี้ยไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม
ขอบพระคุณค่ะ
มีวิธีแก้ คือเราอย่าไปจนแต้มในชีวิตเนี่ยพระศาสดาบอกวิธีแก้ให้หมด เวลาเรามีสุตตะมากเนี่ยเราจะเห็นว่า อะไรที่เป็นแบบเราเลย พอเราอ่านไปเรื่อยๆเราจะรู้อ๋ออันนี้แบบเราเลยเนี่ยนะ เมื่อแบบเราแบบเนี้ย พระพุทธเจ้า วางรูปแบบอะไรให้ ในใช้ในการแก้ นะ โยมก็ใช้รูปแบบตรงนั้น อย่างช่างไม้เนี่ย พระศาสดาก็สอนให้เธอมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ไม่ได้สอนเรื่องศีลกับช่างไม้ ไม่ได้สอนการเห็นอริยสัจสี่ แต่สอนช่างไม้ว่าให้ มีทาน ที่มีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทิน มีจาค้านปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มนะ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน อยู่คลองเรือนไป ทำอย่างนี้นะเธอเป็นโสดาบัน เห็นไหม สรการนี้ เจ้าสรการนี้ ยังทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ นะ ไอ้พวกเพื่อนๆของสรการนี้ พอผู้เจ้าพยากรณ์สรการนี้เป็นโสดาบันก็ดูถูกพระพุทธเจ้าเป็นโสดาบันได้ยังไง นะ ยังทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ เพื่อนสรการนี้ประเมินสรการนี้ด้วยน้ำจันทร์อย่างเดียว แต่พระพุทธเจ้าประเมินสรการนี้ด้วยอะไร ด้วยความที่เขามีความเลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาตลอดราตรีอันยาวนานทีฆรตัง นะ การที่จะพยากรณ์ สรการนี้ไปสู่สัตว์จำพวกวินิบาตเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นะ แล้วสรการนี้เนี่ยสมาทานซึ่งสิกขาบทก่อนสิ้นพระชน ครบองค์โสดาบันพอดีเพราะว่ามั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดแล้ว บวกกับ สิกขาที่สมาทานก่อนตายณขณะจิตนั้น ครบองค์ของโสดาบัน พระศาสดาก็เลยพยากรณ์สรการนี้ว่าเป็นโสดาบันแล้ว นะ ดังนั้นเวลาเราพยากรณ์ใครเนี่ย เราใช้หลักเกณฑ์ใดในการพยากรณ์เราใช้ความเลวเขาแค่เนี้ยเหรอ แล้วความดีอันอื่นเนี่ยพูดถึงไหม เราพูดถึงความดีอันอื่นของเขาที่เขาเสพคบที่เขาเจริญบ้างไหม ไม่เคยพูดไม่เคยเอามาใช้ในการพยากรณ์ <coughs> เราพูดแต่อกุศลที่เขาทำแล้วเราเห็นเขาเนี่ยอกุศลเนี่ยแค่100 ปี ไม่ถึงด้วยซ้ำ แล้วบรรลือสีนาฏว่าเขาต้องเลวแบบนี้ไม่ใช่ กุศลมูลก้อนเบ้อเริ่มเลยที่เขาสร้างมาในอดีตเคยรู้ไหมไม่รู้ พระพุทธเจ้ารู้ ใช่ไหม พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอานนท์เนี่ยอย่าประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลใดประเมินไม่ได้หรอกไม่มีใครเห็น ใช่ไหม ดังนั้นประเมินตัวเองพอ ไม่ต้องไปวิ่งประเมินคนอื่นใช่ไหม ทุกคนประเมินตนเองด้วยหลักธรรมที่ศาสดาทรงบัญญัติไว้ นะ แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราไปถึงไหนละ ใช่ไหม